ลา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  ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีไดอารี่วันนี้วันจันทร์ที่เจ็ดกันยายน <laughs> วันนี้นะเหรอก็จะเป็นวันที่พิเศษมากมายเลยล่ะเพราะว่าจะเป็นวันที่ป๊าจะพาสามีของหญิงมาเปิดตัวด้วยล่ะ <laughs> เขินจังเลยค่ะ ป๊ารู้ใช่ไหมคะว่าหญิงชอบแบบไหนก็จะต้องขนสั้นนะสั้นติดหนังไปเลยนะหรือว่าไม่ต้องมีขนไปเลยยิ่งดี
แมวไม่มีขนป้าขาจับจิ้งเหลนแถวบ้านให้น้ำนี่มาเป็นสามีเธอค่ะน่าจะปลื้มแหม กลัวจะเดินด้วยกันแล้วตัวเองจะไม่เฉยฉายละสิไม่ว่า What the What's wrong with her?
แล้วเธอจะทำไมยายหมาหน้าเหมือนฝาหม้อ
น้อยยายหูรีบจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม
<laughs> ฉันไม่เถียงกับเธอหรอกจ้ะ เข้าเรื่องสามีฉันต่อดีกว่าสามีของฉันจะต้องตัวสีดำดำแบบไม่มีลายเลยนะเพราะว่าอันย่ามีลายแล้วพออยู่ด้วยกันก็จะได้ดูเป็นคู่รักที่น่ารักโดดเด่นเป็นดาวลงตัวสุดๆไปเลยล่ะนะจีนี้ <laughs> อะไรอะไรอะไรใครพูดถึงเนื้อลายอ่ะเขาอยากกินเนื้อลายเนื้อลายเนื้อลายอยากกินเนื้อลายเนื้อลายเอาแบบไม่ต้องสุกมากนะส่งมันเลยส่งมันเลยส่งมันเลยเควินอยากกิน นี่ฉันพูดถึงแมวสีไม่มีลายไม่ใช่เนื้อลายย่างไอหมาตะกละ รำคาญหญิงจะเพ้อเอ้ย <laughs> พูดถึงสามีของหญิงต่อดีกว่า หน้าตาก็จะต้องดูแข็งแกร่งร่างกายแข็งแรงบึกบึนกำยำเป็นชายชาตรีขี่ม้าขาวปราบม้าป่วนพวกนี้ให้สิ้นซากไปเลยน้ำหนักก็จะต้องประมาณอืมสิบกิโลขึ้นไปเวลาหญิงไปไหนก็จะได้ไม่ต้องเดินให้เมื่อยเพราะว่ามีคนคอยอุ้มตลอดเวลา แค่คิดก็ตื่นเต้นขนลุกจนบอกไม่ถูกแล้วค่ะนะทีนี้ อยากเจอเร็วๆจังเลย
<coughs> นี่เธอกำลังพูดถึงฉันสินะ เขาก็ร่างกายกำยำขนปุกปุยนุ่มนิ่มจะตาย ไม่คิดว่าจะเปิดใจให้กันบ้างเลยเหรอ
ฮะ อะไรของเธอไม่มีทางหรอกอย่าเพราะว่าทุกคนรู้โลกรู้หมาทุกตัวก็รู้ว่าเธอน่ะไม่ใช่แมว
ใครบอก เขาจะเป็นอะไรก็ได้ตามที่เธอปรารถนาเลยนะที่รัก
เฮ้ย ฉันไม่คุยกับเธอละ เอาเวลาไปแต่งตัวรอว่าที่สามีของฉันดีกว่าชะ อืมชุดนี้ดีไหมนะหรือว่าจะชุดนี้ดีหรือว่าจะชุดนี้
หูมันก็จะรีบๆเหมือนกันหมดนั่นแหละค่ะ
อ้าวมาแล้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 วเอาชุดนี้แหละสามีจ๋าอันย่ามาแล้วค่ะ อ้าว ไม่ใช่นี่นี่จะเป็นใครอ่ะมานั่งหน้าว่าไม่ทราบว่าจะไปเล่นงิ้วที่ไหนเหรอคะ
สวัสดีครับ ผมมาริโอครับป้ากายส่งผมมาที่นี่ บอกแค่ว่าเอ่อให้มาปราบแมวขี้โวยวาย เสียสติ ไม่มีมารยาท จองหอง ไม่รู้กาลเทศะ จอมบงการ จอมวางแผน คิดว่าตัวเองดีเด่นอยู่คนเดียว
แรง
อันนี้ผมไม่ได้ว่านะครับ จากนี้ไปผมจะมาอยู่ที่นี่ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
น้อยนางมาริโอ แกไม่รู้ซะแล้วว่าแกจะต้องเจอกับอะไร
โอ้ยยะก็มาดิครับ